และนี่คือสภาพของผมหลังจากที่เกม Cookie Run Kingdom อัปเดต เฮ้ย ตู้ใหม่วาซ่าน ไหนนี่มีตู้ใครบ้าง มีตู้คุกกี้ บาชูก้า แล้วก็คุกกี้ โอ้อ่านไม่ทัน ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า ออกกันแล้วกัน แต่ว่านะ <laughs> ใครจะไปบอกพวกแกแล้วว่าฉันน่ะสุ่มมาแล้ว <laughs> เปลืองเพชรไปตั้งกว่า 9,000 กว่าเพชรอะโต เอ๊ะ ว่าแต่ ถ้าอยากจะทำให้ดูก็ได้เถอะนะ แต่ว่าเราจะไปเอา
全警備隊員に告ぐ。
ไอเยลลี่ level up มาจากไหนวะ และหลังต่อจากนั้นผมก็ต้องขอตัวที่จะไปหาเยลลี่ up เวลก่อนนะ และก็ต้องขอบคุณสำหรับพวกที่เข้ามาดูอะไรไร้สาระอะไรไร้สาระของผมด้วย ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้ก็ bye bye กันแล้วกัน ขอโทษได้ปะล่ะที่ลากเข้ามาดูนะ
不好意思，不好意思，没忍住，没忍住，再好。
我跳，空恨点酒，失去只会难。